อ่ะ ชาโด เอาเมื่อวานนี้เรียกไม่ได้ยินวันนี้ทำไมเรียกได้ยิน ฮะ มีอะไรมีอะไรมีอะไร ว่ามา หิวอะสิใช่ไหม แต่ตกลงกันก่อนนะ ต้องเห่ากินเข้าใจไหม อ่า หนึ่งเห่าหนึ่งเห่าก็ หนึ่งคำโอเคเนาะ เข้าใจไหมนี่ เข้าใจไหม หนึ่งเห่านะถ้าไม่เห่าไม่ต้องกิน โอเคนะ ตามข้อตกลง อ่ะ ตามข้อตกลงตามข้อตกลง เอาเนี่ย เห่าก่อน เห่าหนึ่งที เอาไปด้วย เอา ฉันถ่ายย้อนแสงแล้วเนี่ยแกต้องเห่าหนึ่งที เห่ามา เห่าไปเรื่อยๆ จะกินไหมชาโด <coughs> จะกินไหม อืม เอามา เอาเถอะ เห่า เห่าห้องห้องอ่ะนะแต่ว่าเห่าหนึ่งทีนะห้ามเห่าเกิน เห่าหนึ่งที อ่า อืม เอา ทำไง อ่าให้เป็นไปตามกติกาไหม ทำไง ใช้ได้ใช้ได้ ดีมาก เขาเรียกเห่ากิน เห่าแล้วก็กิน อร่อยไหมล่ะ?